ສະບາຍດີ LT Vision บรรยากาศงานศิลปะ ร้าน Starbucks สาขาแรกในสปป.ลาว ร้าน Starbucks สาขาแรกในสปป.ลาว โดดเด่นด้วยงานไม้แกะสลักและภาพวาด ที่สื่อถึงศิลปะ มรดกทางวัฒนธรรม และทิวทัศน์ที่อุดมด้วยธรรมชาติของสปป.ลาว เริ่มตั้งแต่มือจับประตูเพดาน เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าตั้งแต่ก้าวแรก เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาครับ ที่ร้าน Starbucks สาขาแรกในสปป.ลาว ได้ฤกษ์เปิดบริการแล้วที่ศูนย์การค้านากามอ ฝั่งห้างสรรพสินค้าพาร์คสันในนครหลวงเวียงจันทน์โดยนับเป็นสาขาที่ 15 ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และตลาดที่ 84 ของโลก โดยหนึ่งในจุดเด่นของสาขานี้ครับ ก็คือการออกแบบและก็ประดับประดาตกแต่งในสาขาที่ได้แรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์การเป็นผู้ผลิตกาแฟมาอย่างยาวนาน หลังฝรั่งเศสนำเข้ามาปลูกเมื่อปีพ.ศ. 2458 และวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่โดดเด่น ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมลาว ตัวอย่างเช่น มือจับประตูที่แกะสลักลวดลายด้วยมือ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในร้าน ส่วนเพดานตกแต่งด้วยกระเบื้องไม้ลายเกล็ดปลาสื่อถึงนางเงือกไซเรน ก็คือเงือกสองหางที่เป็นโลโก้สัญลักษณ์แล้วก็แบรนด์ของ Starbucks นะครับ และสถาปัตยกรรมการสร้างบ้านสไตล์ลาวไปพร้อมๆกัน ในขณะที่การเลือกไม้เป็นวัสดุทำกระเบื้องเพดานนั้น ได้แรงบันดาลใจจากต้นกาแฟ และทิวทัศน์ที่อุดมด้วยธรรมชาติของสปป.ลาว ซึ่งชวนสร้างบรรยากาศที่คุ้นเคยเป็นกันเอง นอกจากนี้ครับยังมีภาพวาดขนาดใหญ่เป็นรูปนางเงือกไซเรน ถือกิ่งต้นกาแฟ ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินชาวลาว เพื่อให้เกียรติแก่มรดกทางวัฒนธรรม และความงดงามของศิลปะลาว ในขณะที่การตั้งบาร์กาแฟบริเวณกลางร้านทำให้ลูกค้าได้สัมผัสการตกแต่งบรรยากาศ และมีประสบการณ์ภายในร้านอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ครับธุรกิจร้าน Starbucks ในสปป.ลาว อยู่ภายใต้การบริหารของ Coffee Concept ลาว ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ Maxim Crester บริษัทสัญชาติฮ่องกง ซึ่งเป็นผู้ถือสิทธิ์บริหารร้าน Starbucks ในหลายประเทศ เช่น กัมพูชา เวียดนาม สิงคโปร์ ฮ่องกง และมาเก๊า รวมถึงร่วมทุนกับบริษัทในกลุ่มไทยเบเวอเรจซื้อกิจการร้าน Starbucks ในประเทศไทยเมื่อปี 2562 แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี